Das Auto. Das Auto. Opa hat ein Paket. Das Paket soll zur Post. Opa hat ein Auto. Er will mit dem Auto zur Post. Der Motor ist aus. Was ist los? Was ist los? Ein Das Auto. Opa hat ein Paket. Das Paket soll zur Post. Opa hat ein Auto. Er will mit dem Auto zur Post. The motor i s t Aus w a s is lost รถยนต์ตามีกล่องพัสดุมาตาต้องไปรับที่ไปรษณีย์แล้วก็ตาก็มีรถยนต์คันนึงเขาอยากเอารถเนี่ยไปรับไปรษณีย์แต่ว่าเครื่องยนต์เป็นอะไรก็ไม่รู้มันไม่ติด What is lost มันเป็นอะไร โอ้นายนขายเบนซีนโอ m าโมมิดเดมพาเ็ตสโพสตล u f e โอ้นายนายเบนซีนโอ m าโมมิดเดมพาเตสโพสล u f e โอไม่นะไม่มีน้ำมันนี่เอง คุณตาก็เลยจะต้องไปรับอัสดุด้วยการเดินไป